안녕하세요 นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้นะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็เป็นอีเวนต์จี้ที่มาหลังจากตัวละครประจำเดือนอย่างน้องคาเมนด้วย ซึ่งเราก็assume ว่านะครับผมจี้นี้ก็เป็นจี้ที่เหมาะกับน้องคาเมน เป็นจี้ประจำตัวของน้องคาเมน แต่ไม่ใช่จี้ทดลองของน้องคาเมนนะครับผมลุงงงมากเลย ยินดีต้อนรับหมวกสกายแลนด์นะครับผมความสามารถก็ตรงตัวตามชื่อหมวกเลยเนาะก็คือมีความสามารถในการควบคุมลูกเต๋าเพิ่มขึ้นนะครับผม 55%เนาะบวก 15%เมื่อกดคู่คีย์นะครับผมแล้วก็มีความสามารถในการป้องกันการโจมตี ป้องกันการดักจับนะครับผม 95%แต่สามารถป้องกันได้แค่ 2 ครั้งนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเนาะเมื่อเราเริ่มต้นทอยลูกเต๋านะครับผมมีโอกาส 80%ที่จะเลือกทอยไปด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะครับผมแล้วก็เมื่อเราทอยลูกเต๋าเสร็จเนาะมีโอกาสที่จะวาร์ปไปใน ช่องไหนก็ได้ที่เราทอยได้ในระยะนะครับ ก็ความสามารถสกายอะความสามารถสกายมีอยู่ในหมวก แต่จี้ทดลองมันเป็นความสามารถในการป้องกันการซื้อต่อไม่ใช่เหรอ เฮ้ยทำไมเขาถึงหักหลังเราเช่นนี้ งงมากเลยนะครับ ซึ่งวิธีการหาจี้นี้นะครับผมเราสามารถหาได้แบบยากๆอีกแล้วนะครับผมจากการที่เรานั้นจะต้องสะสมเนาะบอลลูนปีศาจนะครับผมทั้งหมด 24 อัน ซึ่งบอลลูนนี้นะครับผม เราสามารถหาได้จากการสะสมนะครับผมที่ปั๊มลมนะครับผม 4 อันเนาะเอามาแลกนะครับผมบอลลูนสุ่ม 1-6 ชิ้น ได้ 2 ชิ้น 3 ชิ้นก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับผมได้ 4 ชิ้น 5 ชิ้นโคตรคุ้มเลย แต่ถ้าได้ 6 ชิ้นก็คือเป็นไปไม่ได้นะครับผมมันเยอะเกินเนาะโอเค 1 ชิ้นนี่ก็คือเกลือนะครับผม เกลือสุดๆ แต่เราจะสะสมหาเหรอ ถ้าเกิดว่าไม่หาจี้ใหม่นะครับผมก็หาจี้อื่นก็ได้ไม่ว่าจะเป็นโดรนราชาผู้ถูกในประเทศ แดงนะครับผมความสามารถแดงก็คือความสามารถในการป้องกันการขังกรงนะครับผม 50%เนาะแล้วก็มีความสามารถราชาผู้ถูกในเทศนะครับผมเมื่อศัตรูวาร์ปเกิน 2 ครั้งภายใน 1 turn เนาะมีการ 90%ย้ายศัตรูไปยังคุกนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายมีการป้องกันการทาสีป้องกันการทำลายเมืองด้วยนะครับผม 70%เนาะ เอ๊ะป้องกันการทำลายเมืองเหรอ ป้องกันน้องคาเมนเหรอคาเมนมีเดินทำลายเมืองนี่ ว้าว ยังไม่ถึง 1 อาทิตย์ก็มีจี้มาแก้ให้หาแล้วนะครับผมน้องคาเมน ต่อไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบัตรเชิญปาร์ตี้บอลลูนนี้คุ้นๆนะครับผมบัตรเชิญปาร์ตี้ปีศาจนะครับผมมีความสามารถในการเมื่อตกแลนด์มาร์คของเรานะครับผมมีการ 85%เนาะที่จะจ่ายค่าพลังพื้นฐานนะครับผม 70%เพื่อเรียกศัตรูมายังแลนด์มาร์คนั้นแบบสุ่ม 1 คนนะครับผมแล้วก็มีความสามารถในการทำลายลูกเต๋านะครับผมเมื่อศัตรูเนาะตกไปยังเมืองของเราเมืองใดก็ได้นะครับผม 55%ทำลายลูกเต๋าเป็นระยะเวลา 2 turn นะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายมีความสามารถในการป้องกันการดึงแม่เหล็กนะครับผมกับป้องกันโจมตีการ์ดดวงเนาะ 65% จี้ต่อไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบอร์ด Magician นะครับผมความสามารถก็เมื่อศัตรูทำการก่อสร้างแลนด์มาร์คเนาะมีโอกาส 60% นะครับผมที่เราจะผุดแลนด์มาร์คตามนะครับเมื่อเราตกไปยังแลนด์มาร์คของเรานะครับผมเราสามารถสร้างหลุมดำได้ 85% เนาะแล้วก็เมื่ออยู่ใน turn ของเราตกเมืองของเราเมืองใดก็ตามนะครับผมมีโอกาส 45% ที่จะขังกรงศัตรูทั้งหมดในแถวครับ อย่างต่อไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบอร์ดกับดักเพชนะครับผมความสามารถก็เมื่อเราทำการก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าตกแลนด์มาร์คของเรานะครับผมมีโอกาส 75% ที่จะสร้างกับดักบนพื้นที่ใดก็ได้ใน map นะครับผมมีความสามารถในการละเว้นข้ามทางนะครับผม 80% เนาะแล้วก็ขยับไปยังเมืองใกล้ๆที่เราตกนะครับผมแล้วก็แสดงผลแค่2ครั้งอย่างสุดท้ายก็เป็นความสามารถในการป้องกัน debuff นะครับผม 65% อย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นหมวกกันน็อกคริสต์มาสนะครับผมเป็นหมวกที่มีความสามารถของหมวกเหมือนกันมีป้องกันการดักจับและอย่างสุดท้ายนะครับผมคือป้องกันการโจรกรรม marble นะครับผม 60% อันนี้ก็จะเป็นปืนฟองสบู่เพชรนะครับผม drop ด้วยเนาะไม่มีเพชรปืนฟองสบู่ drop เฉยๆนะครับ <laughs> แล้วก็ป้ายห้ามขายนะครับผมซึ่ง เหมาะสมกับน้องคาเมนเป็นที่สุด แล้วก็หาแค่14ชิ้นด้วยเหรอ เฮ้ย คาเมนจะต้องกลับมายิ่งใหญ่เกรียงไกรนะครับผมในอีเวนต์นี้โอเคก็มีประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับจี้ถ้าเกิดว่าใครจะหาจี้ที่เหมาะกับน้องคาเมนนะครับผมก็น่าจะเป็นจี้สุดท้าย1อันเนาะแล้วก็จี้ป้องกันการระเบิดเมืองเมื่อเดินผ่านนะครับผมอีก1อันเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราไปเจอกับคาเมนด้วยกันเองอ่ะเขาก็จะทำลายเมืองผุดของเราแบบโบมๆเลยนะครับผมอันนี้ก็ระวังไว้ให้ดีเนาะแล้วก็คาเมนก็เป็นตัวละครที่ไม่ค่อยได้ก่อสร้างแลนด์มาร์คด้วย มีแต่เมืองธงเมืองสามหลังเนาะและส่วนอันแรกนี่ลุงก็ ขอชั่งใจไว้ก่อนนิดนึง แทนที่เราจะใส่หมวกเนี้ยเราไปใส่หมวก ป้องกันการ burn เงินไหมเพราะว่าน้องไม่มีความสามารถในการป้องกันการ burn เงินนี่ใช่ปะ ชึบ ชึบชึบชึบมีคำว่า marble ไหมไม่มีนะครับผมแสดงว่า เราต้องใส่หมวกป้องกันการ burn เงิน แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะใช้ความสามารถสกายอ่ะก็ไปใช้สกายอะไรอย่างอื่น ใช้สกายในประเทศก็ได้ เนาะ เพลินๆนะครับผมทำคลิปไปก็คิดเซตที่จะเล่นกับน้องไปแต่ถามว่ามีจี้ไหม ก็ไม่มีนะครับก็เลยต้องมาหาจี้ในอีเวนต์นี้ไงสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขกันในการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมหากมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวว่างๆลุงจะมาตอบเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าก็ บ๊ายบายครับจุ๊บๆ